มื้อนี้ล้างอุโบสถ ล้างอุโบสถเจ้าบุญกฐินวันที่ 30 31 จิตอาสาเข้ามาแล้ว
จิตอาสาสองแล้วว่ะ
<laughs> สีนี่แม่เนาะ มันก็ ไฟ
คันเอาเลย คันเอา
เขามันบ่เป็นหยัง ว่าจะย้ายน้ำถึงมัน นี่อยู่เลย คันเอาอยู่นี่ นี่
เอาเบรกเกอร์
เอาลงแล้ว
ขอมาตั้ง
เออ
เอา นี่ นี่ งานจากเทศบาลสนับสนุนมา โอ้โห งานบุญกฐินของบางภาระ ที่ 30
ทำความสะอาดอุโบสถ โอ้ น้ำได้ดัวได้ดวงเลยมัน เอาบุญวันที่ 30 31 ระวัง
ใส่ดีกว่า ใส่ดีกว่า ใส่ดีกว่า
รถหนึ่งอีกทั่วบ่ล่ะพ่อ อ้าว กำลังถ่ายวิดีโออยู่ อย่าเพิ่มเว้า <laughs> คันสิเว้าแนวยากนะ คันเว้าแนวม่วนแม่นอยู่ เอา
เห็นแต่บ้านที่เขา
ที่
ตา มาถ่ายพี่
เอา คือบ่เพ่เห็นไหม
ตรงรายงานพร้อมตัว เขายังว่าเขาบ่เฮ็ดอยู่เพราะยังเหลี่ยมก็ว่าจะใส่จุดมา
เดี๋ยวเพิ่นอ่อน เอาแนวเป่ามาพี่กันพอ
จะเป่าเอา
เดี๋ยวเพิ่นเอาอ่อนเพิ่นเอาเอาน้ำมาสีดพี่กัน
เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดดิ
ชูแมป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 
แม่กับแม่พร้อมกันที่เราเว้ย
โอ้ งามแล้วงามแล้ว ที่ได้ไหมเนาะ จะได้ขึ้นมา ภาวนาภาวนอนนี่เด้ กัน บ่มีฉี่นก ขี่ข้างข้าวขี่เกียร์
ที่เขาไม่เลยมาขาย
โอ้เย็นดีไว้บัดนี้ มานอนพี่ไปยังห้องยามมื้อแลง
ทั้งน้ำได้ไหมอาจารย์ทั้งน้ำไม่ได้ไหม
ฮะ
หนาห้อน
เย็นเด้นี่ยามมื้อแลงเย็นเด้นี่ คันมันสะอาดแล้วนี่ เป็นแต่มาอยู่นี่
นี่พอดีพอดีเลย
อืม หืม อืม ให้มันทั่วรอบนอกได้ไงเด้ ให้มันทั่วรอบนอกเด้อสนุก เอาบุญเอาบุญ จิตอาสา ร่วมด้วยช่วยกัน ชาวบ้านทลาด ตำบลหนองเรือเพื่อนโนนสัง ฮะ เออพาเอาพานั่นมาถู นี่ยังกับแนวถูพื้นไหมแนวถูพื้นแห้งไหม
อย่างว่าเดี๋ยวร่มๆอยู่ ลมพัดลมเปิดไว้ เพราะว่าลมเพิ่งแห้งไว้อยู่ เฮ้ยลืม โทษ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 
ยื้อกันว่าได้เราได้เลย
ยื้อกันว่าได้แล้ว
ไปว่าเรามาแรก
เอาอันชีแล้วนั่น เอิ้น
เอาแซงน้ำไปออกวัดหมด โอ้ยเกี่ยงดีเลยครับ
โอ้ย
น้ำคือเกี่ยง
เจอหน้ามาเจียงมันร้อนเลย
โอ้โหแล้วลบแล้วครับท่าน
เออ
น้ำคือเกี่ยงมันร้อนเลยเกี่ยงได้
เอามาอีกเจ้านี่ <laughs>
อยากให้เด้อ
เออใช่อยู่ บอกเขาเจ้าไปเบิ่งในช่อง YouTube รถกันเขาเจ้าเบิ่งผลงานน่ะ
ไปทางล่างหมด
โอ้ย ล่างโบสถ์แบบนี้ไปจะถือเลขยี่ดอก <laughs> มันเป็นแต่ คือยังเขาอาบน้ำไม่ในเป็นเกี้ยงแต่เมื่อนไหม
บอกไง
ว่าจะซื้อ30ถือรถ
ไข่คือเหล้า
ฮะ
ไข่คือเหล้า
จักเอารถ
มันขึ้นเต็มๆเนี่ย
นี่หยัง
12 22ของพระราชินี
เออ
แต่ว่าเขาก็ขายมาที่
เอา
อยู่เนี่ยเป็น มาเขาว่ารับ30หรือพระอาจารย์
30คิดว่า
อาจารย์มาบอกว่ามันครบ
เย่
มันติดไอ้ขาวๆนี่ เออเนี่ยข้างเครื่องเนี่ย มันดำๆใช่ไหม
อุโบสถสีเขียว ล่างโบสถ์ใส่ งาน บุญกฐิน
ไปเตะเจ้า ครับ
พอสายยางเพิ่นพับ <laughs> คือมาดูแท้ว่าติ มื้อวานก็มา <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเอาบุญ สาธุ สาธุ